มามาฆ่าตัวตายหน้าบ้านเราอะทางสามแพร่งเปล่าวะตรงเนี้ย
โอ้โหแล้วทำไมมันเยอะขึ้นทุกวันทุกวัน
มันเยอะขึ้นทุกวันทุกวันในพวกเนี้ย โอ้โห
อ้าวแล้วฮะก็กลับมาพบกับผม
เอาไป
ปาวาน Channel วันนี้เราจะมาเล่น Star Tower Defense กัน
เรา สามารถกลับมาบ้านเราจะไม่หลงทางแล้ว
เริ่มใหม่ตั้งแต่เริ่ม ผมขอใส่โค้ดแป๊บนะ เดี๋ยวมา
ไอ้คนดูเขาแบบแบบคลิปเมื่อน้องลิจะมีไม่ไม่ถึงห้าประโยคน้องลิครับอยู่ไหมครับฮัลโหลครับ
มาทุกคนทุกคนเรามาเล่นหน่อย มาสุ่มกันหน่อยแล้วกันไป สุ่ม โอ้มานะ
ไม่มีการตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียกโอเคไม่เป็นไรวันนี้เรามาเล่นเบสบอลกันเลยดีกว่าแฮปปี้
กระเป๋าก็เต็ม เป๊ะ
เออจะจะเอาแบบไหนระหว่าง
เป๊ะ
สี่ วี สี่ หรือ สี่ วี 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 สี่ อ่ะ
ไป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 
เอาเอาสี่ วีสี่ ดีกว่าให้เบและช่วยกันกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หลังจากนี้ด้วยนะ
อื ม ไม่มีห้าดาว เว้ย
เป็นอะไรตื่นตาได้ออกมาเปิดโลกอ่ะเราจะเจอเอ่อคู่แข่งของเราที่แต่งตัวแปลกๆโอเคแล้วเราก็เข้ามากันแล้วในเอ่อเบสบอล
ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็เก็บพิเตียไว้อัพได้ อื ม
แล้วมันเล่นไงอ่ะโซเจอร์มันเล่นไงอ่ะ
วิธีเล่นพื้นฐานเลยนะครับคนดูก็คือเราต้องไปพังเตียงฝั่งตรงข้ามแล้วเราก็จะหาเอาพวกไอ้พวกเศษเหล็กพวกอะไรอย่างงี้มาเอาไปซื้อของมากันบ้านซื้อ item
โหมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอนี่มันอาจจะเกิน
เฮ้ยพี่แร่ดีๆที่ใช้แลกของได้มันอยู่กลาง map เลยเราต้องรีบต่อไป
เออ กดไปกดไปกดเข้าไป
โอ้ยมีผู้นี้มีทองอยู่ในหีบ
โอ้ย ping เซิร์ฟไม่ ping จังเลย คนน่าจะเล่นเยอะ
ไม้ไม้ไม้เอาไม้มาครับผม
เฮ้ยเฮฟวี่แกต่อไปแล้วฟังแล้วมันน่าจะไกลจะถึงแล้วเราต้องถึงก่อนไปเก็บไปเก็บแอมมาล่อเฮ้ยเขาต่อมาแล้วอย่าฉันไปสกัดดาวรุ่งอ่ะเฮ้ยเขายังต่อมาไม่ถึงเลยเฮ้ยเขากำลังกันเตียงอยู่เราต้องกันเตียงด้วยนะไม่งั้นเขาจะมาตีเตียงเฮ้ยพี่ไหนๆเราก็มาเล่นเอ่อเบสบอลแล้วฉันขอตั้งชื่อซีรีส์เบสบอลเตียงหัก
ไป ลบ ไป โอ้ย ไป ไปเล่นกัน จ้ะ
The Series
ไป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 
โอ้ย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 โดนไฟบอล
มา
เฮ้ยเมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงอะไรอยู่นอกบ้านฉัน
เฮ้ยเมื่อ
อื
กี้เขาโยนลูกบอลไฟใส่ฉันให้พี่
ม
โอ้โห
ต่อต้านเหรอฉันอยู่ซื้อมาแกนะคินเฮ้ยเดี๋ยวมันจะมีไฟบอลโยนมาปะเฮ้ย
แป๊บ
โซเจอร์ฉันได้เพชรมาแล้ว
โอเคพี่แกรีบเอาไปซื้อของเลยฝั่งนู้นกำลังจะมาถึงแล้ว
ฉันได้เพชรกลับมาอัปเกรดแล้ว
มีแค่ฉันออกเดียวคนเดียวที่ออกมา combat เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วอ้ยอ อ้ยอ ฟันเอาล่วงไปดิเป็นไงล่ะเฮ้ยนี่แหละคือโอกาส
เฮ้ยทุกคนผมคิดว่าผมไม่เอารหัสนี้ดีกว่าเปลี่ยนอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอีกอัน
เออ เออเออเออโอ้โห
ต้องอันนี้
เหมือนโซเจอร์เขากำลังมันอยู่อะ
ถึงเวลาตายแล้ว โอ้โหกองทัพ กลับกลับอันนี้แน่ตีตกเลยอ่ะตกไปเจอ
เฮ้ยมีคน โอ้ยฝ่ายนี่จนทำอะไรไม่ได้เลย
เราจะไม่ให้พวกเขามาเราจะเก็บแร่เอาไปซื้อ
เปลี่ยนรหัสแป๊บนะ
มากเลยนะ
เออนี่ทุกคนผมเปลี่ยนรหัสเสร็จแล้ว
น้องน้องโรลี่หายไปไหน
หายไปไหนมาเนี่ยเมื่อกี้ตอนเริ่มเราไม่ใช่ไม่เห็นนะ
อืมใส่โค้ดแป๊บ
น้องเลยอะ
โอ้เมื่อกี้อยู่ในฐานแล้วสักพักก็หายไปเลย
หนีไปหลับแอบหลับอีกแล้วตาเมื่อกี้โคตรแปลกอะหายไปไหนกันหมดอะเอาจริงๆเหมือนเล่นอยู่คนเดียวอะ ขอคนหนึ่งออกมามามาลงข้างนอกเป็นเพื่อนหน่อย
อืม ไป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 กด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 
ถึงงั้นให้ให้น้องโรลี่กระถาเดี๋ยวฉันกับโซเจอร์จะไป
สวย
กันเตียงหน่อยนะ
เปี้ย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 
ทำไเสียงฉัน เออโซเจอร์
อืม ได้ของดีมานะพี่เตี้ยสองตัวเนี่ย
แต่ฝั่งตรงข้ามเขามีแค่สามคนเองนะ
อาจจะมีคนเดินที่แบบพระเจ้าอ่ะระดับพระเจ้าอ่ะโอ้ยดอกช้าจังโยนมาทีเดียวสิ
เอาไปทำร่างสองได้แล้วมันโหดด้วย แปะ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 
เฮ้ยหีบอยู่ไหนหีบเอาหีบหาย
ผมจะตอบไปตอนเข้าเกมเลยนะ
เฮ้ยไม้ยังไม่ต่อเลยเลยเมือง
อ้าวทุกคนผมลืมถ่าย
โอ้แล้วมันรถไฟหิมะอะไรมามากมายโอ้โห
มันดันมาเว็บสิบแล้วลืมถ่าย
ใช่วันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์อยู่ในบ้านของอีธานวินเทอร์กับมีอาร์วินเทอร์หนึ่งร้อยวันเอฟ
อืม มาลืมถ่าย
หนึ่งร้อยวันเลยนะโอ้โหบ้านนี้มีสายลุยหรือเปล่าล่ะ
น่าจะมีนะเราต้องขอให้เออแม่แม่บ้านมีอาร์วินเทอร์ทำให้แน่นอนเธอต้องเป็นคนที่ใจดีแน่นอน
โอ้ยดีเลย
สวัสดีครับคุณ
เสร็จแล้วนี่นี่คือ
อีธานวินเทอร์
ตอน
ก๊อกก๊อกก๊อก
เปลี่ยนร่างนะครับ
ไม่เปิดจะการจะแปะระเบิด
บวกเงินประมาณ บวกเงินแปดร้อยนะ
เฮ้ยนี่มันโอ้โหเมียวินเทอร์นี่ภรรยาของคุณอีธานเหรอครับ
อัพขั้นสามเนี่ย นี่นี่
ดูใช่ไม่ใช่
มีกองทัพ
นี่เพิ่งเห็นตัวแล้วเนี่ยเราตั้งแต่เล่นมาเราไม่เคยเจอเลย
เข้ามาเลยนะครับ
อ่าขอบคุณครับแต่วันนี้เราเออมาจะมาทำคอนเทนต์นิดนึงอะครับ
อืม
อ๋อว่าตามของเทนอะไร
เป้งเลย
จะอยู่ในบ้านของพวกคุณหนึ่งร้อยวันครับ
โอ้ยตอนนี้เลยอ่ะตามอยู่กันอยู่
ผิงไฟหน่อยสาวจะตายแล้ว
ใช่วันแรกเราก็หนาวแล้วเราแค่อยากผิงไฟอยู่วันหนึ่งเดี๋ยวคืนนี้หาอะไรกินหน่อยนะครับโอ้ย
เป้ง หา
โอ้ฉันหิวอ่ะ
วันต่อมาให้พี่หิวแต่ว่าฉันกลายเป็นอีกาแล้ว
โอ้ไม่นะโซเจอร์หิวจะกลายเป็นอีกาไปซะแล้วอุ้ยของกินที่พอไหมโอ้
อืมเสร็จ
เออดีใจเหรอ
นก โอ้คุณอีธานครับเหมือนว่าจะมีนกเออบินลงเข้ามาในบ้านนะครับ
ไหนอ่ะ เฮ้ยนก เฮ้ย
เฮ้ยยิงยิงอีธานเอาปืนยิงนกเลยอ่า
ลืมอัดเลย มันได้มาเว็บสองก่อนก็ได้ก็ขอโทษนะครับ
ฆาตกรรมนกโอ้โห
แต่อย่างน้อยก็มีให้ดูนี่
ฆาตกรรมโหดไม่น่าเลย
เมียวิ่งตามแล้วทำอะไร
โอ้ยฉันเข้าไปนอนดีกว่า
เออคุณมีอาครับมีอะไรกินไหมครับวันนี้ครับ
วันนี้มีแซนด์วิช
เอ้า
แซนด์วิช
ไป
โอ้
ฉันยังไม่ได้กินเลย
ของโปรด
แกแย่งหมดเลยเฮ้ยคุณมีอาทำให้อีกโอ้ขอบคุณครับแหมอยู่ได้ไปอีกวัน
ไป
เปิดประตูให้หน่อยนะ
ดูเฮฟวี่อ้วนอยู่เฮฟวี่อ้วนรับโซเจ
มาเนี่ย
โอ้วันต่อมาดูว่าจะมีกอซิลล่ามานี่นะ
เจ้านายหายไปไหนก็ไม่รู้
เป็น
เฮฟวี่หายตัวไปแล้วก็มีกอซิลล่ามาเนี่ยนะ
เอฟวีเพิ่งเห็นเพิ่งจะเออวิ่งฝ่าที่บ้านไปเมือง
ไปเอาอะไร
รู้สึกว่าจะลืมบางสิ่งบางอย่างไว้ที่บ้านนะครับโอ้มีอะไรกินบ้างครับวันนี้โอ้
โอ้ดูเหมือนในบ้านของคุณอีธานจะมีของเล่นให้เล่นด้วยเนี่ย
ขอเล่นด้วยครับโอ้โหโอ้โหสนุกมากเลยครับโอ้โห
เป็น
โอ้สนุกจังเลย
โอ้โหแกยิงสิครับโอ้ไม่อยู่แล้วครับโอ้บ้านนี้เดือดจังเลยโอ้โห
อืม
ขอโซฟาไปเลยนะ
เอาไปขับเล่นข้างนอกไง
เป็น
เออต้องอัดวิดีโอใครตรงนี้
ของโซเจอร์ครับ เฮ้ย
โอเค
เฮ้ยมีอา
ซูเปอร์วีนี่จะแปลงร่างแล้ว
อีธานอีธานแอบเอากิ๊กมาบ้าน
เดี๋ยว ไม่ใช่กีครับนักเลง
จะต้องจัดการแล้วสวมวิญญาณแม่ร้ายจากภาคนั้น
ปะปะ
ฟันไม่ยั้งแน่นอน
เอ้ย
โอ้ไม่อยู่แล้วโอ้ไม่อยู่แล้ว
อืมกดดู
รีบหนีกลับเลย
นี่ตามแปลงร่าง
รู้ตัว แม่ ไล่ฟันต่อ
นี่แล้วมันปล่อย skill อย่างนี้ครับ
ไล่ฟันกิ๊กต่อผัวมีเมียแล้วหนีแทบไม่ทันขับรถหนี
นี่นี่นี่
เข้าไปเข้าไปตามหลอกหลอนในรถ
โอ้ไอ้เป็นใครอ่ะ
เดี๋ยวผมช่วยครับคุณวิอา
อืม
ระเบิดรถมันซะเลยพอดีเฮฟวี่เขาออกไปล่าสัตว์เพื่อมาช่วยหาอาหารนะครับนั่งคุยกันดีกว่านะผมอยากรู้อย่างแรกคำถามแรกเลยคือทำไมมันสร้างบ้านกระต๊อบโง่ๆอยู่กลางหิมะขนาดเนี้ย
อืม จะ อัพใกล้ตันหมดแล้ว
มันมันดูสวยหรูเลย
เออเอออะไร เฮ้ย คุณวีอาร์หมอบลง
อืม เฮ
ฐานสู้ตาย
วีปวด
โอ้ไม่คุณมีอาตายมีใครมาบุกบ้าน
โอเคผมไม่ต้อง skip แล้ว มีเงินเยอะแล้ว
คิดเล็ดฟิล
นี่กินบ้าแล้วเหรอ
No อีธาน No
โน่
อยู่แล้วตายแล้ว
เอา เดี๋ยวเขาต้องอุ้มลูกเหรอไอ้เวอร์ชันว่าเราเดินมายิงแล้วก็โนอีธานแล้วก็วิ่งออกไป มันคืออะไรวะมาฆ่าแล้วก็โนอีธานแล้วก็ออกไป
โลโลโลโอโลโลโล
บอสมา
โลโล
กลับมาแล้วเหรอเฮฟวี่พอดีเออมีทหารเขามาบุกบ้านนิดนึงอะนะ
บัฟเงินเลยเพื่อน
อู้ทหารโอ้งั้นฉันก็ได้ยินเสียงปืนแต่ฉันไม่สนฉันเออได้สิ่งนี้กลับมาแล้วเลิกยิงสักที
เดี๋ยวก็บัฟเงินแล้วนะดูบัฟเงินทีนึงนะ
วันต่อมาเฮฟวี่
ลองบัฟ
วันนี้ไปไปหาอะไรมาได้มาเอ้ยไปเอาโดรนมาจากไหนเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอะ
เรื่องของคิดเลฟฟิลหรือเปล่า
ที่เอามาสอดแนวอ่ะ
เออเนี่ยมามาสอดแนมเราอีกแล้วเผาทิ้งไปเลยคิดเลฟฟิลแอบมาส่องบ้านอีธานวินเทอร์
โดนถึง บวกเงินหน่อยคนดูเขาอยากเห็น
เฮ้ยอะไรเนี่ยนี่มันซอมบี้
อ้าว
พอต่อพอ
ชนะละ
ไม่ใหญ่
เฮ้ยดูแม่ใหญ่มา
ว้าวว้าวอีธานวินเทอร์
มาบ้านแป๊บเดียวบ้านเป็นอะไร
โอ้ โอ้ไอ้ธานจ๋า
วันต่อมา
เอา โอ้ยมาทำไมเนี่ยโอ้กลับมาเดี๋ยว
แม่ใหญ่เอามาทำไมครับ มีอา ปล่อยปล่อยพลังแม่บ้าน
โอ้เกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย
มีซอมบี้มาบุกบ้าน
เฮ้ยมีสั่นแล้วตัวอะไรออกตู้
ไม่อยู่แล้ว
ตัวเดิมเพราะฉะนั้น
อยู่บ้านดีๆพอพวกเรามามีแต่ความชิบหายเฮ้ยปวดขี้
เรามา ไม่ต้องเกลี่ย ไม่ต้องเกลี่ย ไม่เอาเกลี่ย
อะไรเนี่ยโอ้
เปลี่ยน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 
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวพอครบร้อยวันเราก็จะไปครับ
ใช่ครับไม่เป็นไรครับแค่นี้จิ๊บจอยครับ
มีอาต้องออกมาช่วยผัวแล้วผัวไม่น่าจะ
อืมไปต่อเลยนะ
ไหวแล้ว
เนี่ยเมื่อกี้ทำไมไม่ปล่อยเงินให้คนด
มีอากำลังทำอาหารอูยู่เอากระทะมา
หืม ทำไมไม่ปล่อย
อะไรกันเนี่ยมีอาครับมีทหารจะมาลักพาตัวมีอาแล้วโอ้กับแต่โอ้
โบ โอเค
โอ้ย
มี วี อาร์ ไกลล่าง
โอ้เกิดอะไรขึ้นที่เนี่ย
ไม่รู้ว่าหนีเข้าบ้านก่อนดีกว่า
โอ้โห
โอ้บ้านไฟไหม้
ไปไปไป ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะ บ๊ายบาย
โอ้วี อาร์ ปล่อยพลัง